เห็นแบบนี้ครับ ต้นไม้นะครับขึ้นอยู่บนหลังคา ที่ผมคิดว่าน่าจะทำจากฟางข้าวนะครับ นี่คุณดู วันนี้เอิร์ธสดชื่นมาอยู่ที่บริเวณรอบๆฟูจินะครับ แล้วก็เดินเล่นแล้วก็เห็นอันนี้มันสะดุดตาเนาะเนี่ยหลังคา ถ้าเป็นตรงอื่นจะไม่มีต้นไม้ขึ้นแบบเนี้ยเหมือนที่
เหมือนกับที่ ชิราคาวาโกะเนาะ แต่ว่าที่นี่เป็นต้นไม้
นี่ แต่ตรงนี้จะมองเห็นฟูจินะคุณตากล้องเดินตรงนี้หน่อย จะมีต้นไม้ขึ้นอยู่ข้างบนนะครับแล้วนี่ก็ มาในฤดูใบไม้เปลี่ยนสีก็จะเห็นต้นเมเปิลสี สวยมากๆมีต้นแปะก๊วยสีสวยมากๆแล้วก็มาสะดุดตาตรงนี้อ่ะดูอีกทีหนึ่ง
เข้าไปดูใกล้ๆมีต้นอะไรกันบ้าง
น่าจะเป็นต้น อะไรใคร
มีต้นสนด้วย
น่าจะเป็นต้นสนนะ
เขาคงต้องเอาออกนะเนี่ยไม่งั้นนะ
อ๋อ
มันจะ
มันขึ้นอยู่
อุ้ยต้นนั้นใหญ่เลยนะ
ต้นใหญ่นะคุณดิ ขึ้นมาได้ยังไง
หมวกหล่น
นี่แหละคือความสวยงามของธรรมชาตินะครับต้นแบบเยอะนะมีหลากหลายต้นเลยนะคุณดูดิตรงนู้นก็มีต้นหนึ่งตรงนั้นนะ
ขยายนะ
เห็นไหม เนี่ยใครว่าสวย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 บอกเอิร์ธสดชื่นทีนะครับส่งความสดชื่นจากญี่ปุ่นนะครับวันนี้มา
ฟูจิ
น้องสาวนะครับน้องอีฟขับรถพามาแล้วผมก็เดินขึ้นมาสะดุดตาก็ถ่ายทุกคนได้ดูนะครับขอให้ทุกคนสดชื่นนี่หมวกใครเนี่ย